โอ้ย ตอนเช้าขนาดเนี้ยตื่นมาก็หิวเลย มาดูด้วยมีอะไรกินบ้าง
หลบค่ะอะไรวะยีเจี๊ยบ ขาหลบ
โอเค
ขาหลบ
ไหนในกล่องมีอะไรกินบ้างโอ้โหมีต้นไม้ไว้ให้เราปลูกเลยนี่ไงแอปเปิ้ลเราก็จะมี โอ้โหมีน้ำส้มมี <laughs> น้ำเปล่าด้วยอันนี้ก็แล้วกัน นี่มัน อร่อยมาก อร่อยโอเคเดี๋ยวเรา วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยทุกวันเราก็ไปเที่ยวทะเล โอ้ย กริ๊ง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 มารับสายมารับสายโอ้ยคือใครโทรมา ฮัลโหลครับไม่ใช่ตรงนี้ อยู่บนนอนไหนอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ เนี่ย ไม่ใช่คอฟิลดิ ฮัลโหลครับคือว่ามีโรงเรียนเปิดใหม่คุณจะสมัครดีไหมครับ สมัครสิคะโอ้โหทุกวันไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเป็นคนป่า อยู่ใกล้ๆบ้านคุณเลยนะครับผมเห็นบ้านสีเทาๆนะครับใช่ไหมครับใช่ค่ะบ้านสีเทาๆเลย มันดีมากเลยค่ะ นั่นผมอนุญาตให้คุณไปโรงเรียนได้แต่เพราะไม่มีใครสร้างโรงเรียนคุณต้องสร้างและเป็นเด็กนักเรียนด้วยนะได้เลยวู้ฮู้เราต้องสร้างโรงเรียนอีกแล้ว สร้างตรงไหนดีครับ สร้างตรงใกล้ๆบ้านคุณก็ได้นะ รู้แล้วสร้างตรงใกล้ๆร้านอาหารที่คุณไปประจำหรือเปล่านะ
ข่าว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เรียนเลยล่ะไปกินเด็ก
ได้เลยได้เลยใส่ชุดให้เดๆล่ะได้เลยค่ะมาใส่ชุด ไปเป็นคนสร้าง สร้างหรือ <laughs> สร้างโรงเรียนดีกว่าว้าวต้องเป็นแบบระเบียบแบบนักเรียนเนาะ
สมัย
นักเรียน
น่ะ
ใส่ชุดแท้เป็นระเบียบนะถ้าไม่เป็นระเบียบ ใส่ชุดอะไรก็ได้ให้เป็นระเบียบ ชุดนี้แหละระเบียบที่สุด แล้วก็ใส่กระโปรงผู้ชายใส่กางเกงผู้หญิงใส่กระโปรงใส่กระโปรง โอเค พร้อมแล้ว มาแล้วมาแล้วโอเค แต่งตัวเรียบร้อยเราต้องการไปสร้างโรงเรียนวะอ้าว โรงเรียนเขาบอกใช่สร้างร้านแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใช่ครับร้านแฮมเบอร์เกอร์สิร้านอาหารเดี๋ยวดูก่อน ดูแผนที่ก่อนนะคะร้านอาหารเราอยู่ตรงนี้โหใกล้มาก ใกล้ๆต้นไม้ลอยได้
ไม่กินข้าวเหรอ
<laughs> ตรงนั้นเลยฮู้ฮู้ ไปกัน
ไม่ดีเลยจ๋า กินอะไรมา
กระต่ายกับเต่าตักเต็กเต็ก
วุ้นอร่อยมากแม่กินหมดแล้วครึ่งนึง
เต็กกระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่าตักเต็กตักเต็กตักเต็ก
เหลือครึ่งนึงให้พ่อกินสงสัยลูกไม่กิน
กินด้วยมันใครบอกไม่ดี
หมดแล้วห้ามถามหา
ทางไหนวะ กินไปกินแล้ว
มีแม่จ๋าวุ้นอร่อยมาก วุ้นอะไรหรอคะ
วุ้นอะไรไม่รู้รู้แต่มันอร่อยทัน ตรงไหนคือเราอยู่ตรงนี้โอ้โหเราไกลมากเราต้องกลับมานะเราอยู่ตรงนี้เราต้องกลับมาเดินไปทางนู้นโอเคไปกันเลยวู้ฮู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป โอเค เราต้องเอาไฟไปด้วยนะเพื่อนำทางเพราะว่ามันก็จะเริ่มเย็นแล้วนะ ทางนี้ปะ ใช่ป่าวะ ใช่นี่ไง
ว่านเอ้ยโทรศัพท์มากินข้าว
ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ
ยากิน หมดก่อนนะ
ใช่ปะแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ไงร้านอาหารอยู่ตรงนี้อ๋อเขาให้สร้างตรงนี้โอเคได้เลย
ข้าวสารกินเยอะแล้ว
อยู่ไกลในชีวิต ต้องเดินข้ามไป แค่ไหน
หาแบบนึง ลูกชิ้นมาแล้วเนี่ยหมู
ต้องเดินข้ามไป เพื่อความสดใสไปทางน้ำเลยเขาไปทางน้ำเลย ทางไหนวะทางน้ำอ่ะทางนี้ไง แล้วเพื่อนมาทำอะไรตรงนี้ แล้วเราจะใกล้จะถึงแล้วนะ
ทำไม อีกแล้วเหรอ
ไปเราไปสร้างโรงเรียนกันเลย โอ้โหโอ้โหเดินช้าลง โอ้ โหได้เล่นน้ำด้วยโหชุดตะเปียกนะเดี๋ยวรีบขึ้นก่อนเลย ไม่อยากอยู่ในอควาเรียมนะเฟ้ย มา ไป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 ตุ๊กตุ๊กตุ๊กกระเต่ากระเต่าไม่ใช่กระต่ายกระเต่าเดินดักแดกดักแดกดักแดก ใช่ปะเฮ้ยใช่ปะวะ ใช่ปะใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ร้านอาหารนะร้านอาหารอยู่ไหน อาหารอยู่ไหนวะ เห็น ร้านอาหารอยู่ไหน ร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่นี่ไง โอ้ว่าไรเราจะไปร้านอาหารถู
ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ให้
กไหมเนี่ยเร็วเร็วเร็ว โอเคเรามาโอ้ย คือเราต้องไปทางไหนตกลง เราอยู่ตรงนี้เราก็หัน เราต้องหัน หาคือแบบต้นไม้ลอยได้เนี่ยต้นไม้ลอยได้ เราหันหาต้นไม้ลอยได้แล้วก็ไปเลยโอเค ทางไหนวะ ไหนทางนี้หันมา
ได้
ก็จะเจอข้างๆมัน โอเค โอเค เริ่มรู้ขึ้นนะ ตรงนั้นหรือเปล่าใช่ตรงนั้นแหละจำได้ไปไปไป ไปกระต่ายกับเต่าดอกแดกแต่ดูไปก่อน เนี่ยเราจะไปแล้ว เราถึงแล้วร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ตรงนั้น ไหนวะ
นะ
เฮ้ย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 
อืมนายจุกเลย
เราอยู่ตรงนี้นะ โอเคก็หันมาอีกทางหนึ่ง อึบโอ้โห
ศีรษะเปิดนี่ออกมาเลยนะ
ใช่ปะวะ ไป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 กระต่ายกับเต่าเดินดักแดกโอ้โหระวังนะ ระวังตกลงไป เราต้องแบบทุจริตเฮ้ยไม่ใช่
ตั้งใจตาย
เราซื่อสัตย์ทุจริตไม่ได้ ว้ายตูเกือบกระโดดเกือบโดนตายแล้วตอนนี้เรามาที่ไหน
ไม่ใช่ถึงคาด ประมาท
แล้วเราคือเราต้องหันมาทาง นี้เอ้ยทางนี้จ้าคนดู
คิดดูดิล้มแล้วมันยังเร็วกว่ารถยนต์
แล้วไปทางนั้นทำไม โอเคใช่ปะใช่ปะดูดิ
ดีนะมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้แล้วโอเค
ตายก็ตายคนเดียว
เดี๋ยว ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใครคนอื่นเดือดร้อน
ไปทางนู้นต่างหาก ไหนดูดิ
คนเถื่อนจาก
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้วะ
มอไซค์ก็ขี่ข้างทางเจอพอดี
งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปไกลๆเลยสุดขอบฟ้า สุดขอบฟ้า ที่ห่างไกล
ไม่ไปท่วมแถวลงกี่มั้ง
เราอยู่ตรงนี้คือเราต้อง เดินไปอีกไม่ไกลใช่ปะวะ คือเราอยู่ตรงนี้เอ้ยเราเริ่มไปไกลขึ้นแล้วว่า เราต้องไปทางนี้ต่างหากเล่า คือวันนี้จะไปได้ไหมเนี่ยวันร้านอาหารเนี่ย ปกติก็ไปปกติอยู่แล้วทำไมเราไปไม่ได้เดี๋ยว
ทำให้แข็งแรง
รีบไปรีบไปรีบไป
เสาเล็ก
จุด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 
มาจากจังหวัด
กระต่ายกับเต่ากระต่ายกับเต่าตอกเต็ก
จังหวัดไม่ตก
ตอกเต็กตอกเต็กตอกเต็ก
ดินแน่นไง
ตอกเต็กตอกเต็กไก่มันตอกเต็กแล้วนะเห็นไหม
เชื่อเขาดินมันแน่นอยู่แล้ว ที่ไหนอะพ่อ
ถึงแล้วนะ
ต่างจังหวัดทุกที่หรอกมันก็ตอกบ้านเราก็ไม่เคยตก
คือเราหันมาทางนี้ก่อน มาทางนี้แล้วก็ต้องไป ทางนู้นนะ
ดินมันแข็ง
ปะ มีม้าด้วยน่ารักมากเลย
ต่อก็ไม่ลง
เราอยู่ตรงนี้อ้าวไปลึกกระดุมสรุป
ต่อเขาก็ไม่ รับแขก
ขึ้นเถอะ
เป็นบ่อตายเลย
ไปลึกกว่าเดิม ไปลึกกว่าเดิม
มันไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม
คือเราอยู่ตรงนี้นะทุกคนคือเราอยู่ตรงนี้เราต้องเดินตรงไป รู้ทางปะ เดินตรงไปนี่ อันนี้ในบ้านเรานี่
เชียงใหม่
นั่นไงใช่ปะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ทำไงวะเนี่ยนะพอ
ใช่นั่นปะ ใช่ใช่ใช่
บ้านพังลงมันก็ต้องวิ่งขึ้นมาบนหลังคาใช่ไหมล่ะ
ใช่ปะวะโอ้ใช่ใช่ใช่นั่นไงร้านอาหารโอ้โหก็จะไปได้ เขาจ้างเราเราต้องทำให้เสร็จเขาว่าให้เวลาเรา 2 วัน
หนีตายนะ เอาแล้วคนอื่นที่อยู่ในบ้านนั่นจมก็คือตายไปแล้วอ่ะ
โอ้อันนี้เป็นบ้านพักของเราแล้วก็ยังมีร้านอาหาร มีม้ามาด้วย คุณจะสร้างอยู่ตรงไหนอะครับเราจะสร้างข้างๆเลยล่ะ
เด็กนั่นน่ะ พ่อแม่ไปไหนหมดอ่ะ ตายต่อหน้าต่อตาแล้ว
ตั้งโรงเรียนมันไม่พอเราต้องสร้างข้างล่าง นี่
เด็กหรือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ข้าว ค่ะ คือถือ เฮ้ย
พยายามอยู่บนนั้น
เฮ้ยขึ้นมาได้โอ้
ให้มันพัดไป
เฮ้ย จ้าขึ้นมาได้
แล้วคนที่อยู่ในบ้านที่หนีขึ้นมาไม่ได้ที่เป็นคนแก่ตายไปแล้วนั่น
เฮ้ยทำไมเราขึ้นมาได้วะ โอ้โห โอ้โหเล่นได้เออก็เดินนาย
ตายบ้าน
เออ
แล้วคนถ่ายอ่ะ
โอ้โหไป
คนถ่ายอยู่หลังนึงขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ขี่ม้าโอ้โห
อะไรแดงๆ
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เย้มาเล่นด้วยกันดิเนี่ยแม่เขามีม้าได้เห็นไหมแม่
น่าจะ ถ้ามีคนแก่อยู่ตายไปแล้วนะ
เห็นไหมแม่แม่แม่
คนรอดคนเดียว
เออเก๋บ้าล่ะเนี่ยแม่แม่แม่เขามีม้าเห็นไหมแม่แม่แม่
เพราะว่าฝนตกก็ต้องหลบอยู่ในบ้านอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ วิ่งเข้าบ้านอยู่แล้ว
แน่แล้วเราจะพาม้าไปขี่เล่น เพื่อถามกันเลย มาน้อยแกเป็นสัตว์ของฉัน มีอะไรจะบอกนะครับ
โครงสร้างมันพังหมดแล้วไงหลังคาไม่หลุดออกจากกัน
คือผมไม่ทำเลยได้ไหมครับโอ้ได้ คือว่า พวกเราน่ะ
อ๋อช่วยได้
พวกเรา โอ้วันนี้เล่นกับม้าขี่หลังม้าได้ด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย ว้าวขี่หลังม้าได้ด้วยเราจะไปทางที่มีสัตว์เพราะเมื่อกี้ขี่ม้าได้ใช่ไหม โอ้ย แต่เราก็อยากแบบไปหาม้าป่ะ
อ๋อจะมืดนี่คือจับมือได้แล้ว
เราไปหาสัตว์ดีกว่าเพื่อจะขี่หลัง
หาอะไรโยนให้น้อง
อย่างม้าที่ขี่หลังได้ แล้วม้ามันอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอ้เราอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อจะไปทางนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คือเราต้องไปร้านอาหารที่เดิมนะคะเพื่อจะไปหาม้า
ผ้าขาวม้า
มาน้อยมาเออ
พูดว่าไงวะฟังไม่ออก
จ้อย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 
ต้องส่องไปอีกนะ
จ้อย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  ใช่ตรงนี้เปล่า
คนคนหนึ่งลงไปช่วย
ไม่ใช่นะ
มันอยู่บนเนินแล้ว
จำได้อะคือเราต้องหันมาทางนี้ ทางนี้ก็คือไปตรงนั้นไง โอ้ยงงอะไรเนี่ยวะ ปากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กระต่ายกับเต่าตกเต็กตกเต็กตักเต็กโอ้โหต้นไม้ลอยได้
น้ำมันลงมา
Oh my god Oh my god เฮ้ยฮัลโหลเนี่ยนี่บ้านเขานั่นเนี่ยไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านหรอก็สร้าง
จังหวัด
พัง
เอง
เชียงราย
ทั้งไอ้หลังจำนวน 5หลัง
ไม่กลับบ้าน
เชียงราย
เสียหายบางส่วนจำนวน 40 หลัง
คือเราต้องไปทางนี้เนี่ย
ภาคเหนืออีกแล้วอ่ะ
เส้นทางหมู่บ้านเสียหายเป็นต้น
ภาคเหนืออยู่ใกล้เขาไงแล้วมันไหลลงมา
ตรงไหนที่มันขวางทางน้ำอ่ะพังหนัก
ไม่ใช่
โอ้คือภูเขา
ฮะ
เชียงรายอีกแล้วภาคเหนืออีกแล้วอ่ะ
บ้าน ห้วยลุ
ภาคเหนือมันจะอยู่ใกล้เขาไงเวลาน้ำไหลลงมา
บ้านโนนดาน
ก็เป็นอ่ะมันก็น้ำท่วม ดินถล่ม
คือเราอยู่ตรงนี้นะคะเราต้องแบบใกล้ๆเลย
น้ำเป็นสีแดงเพราะ ดินสีดินใช่ไหมแม่
ไหนวะ เฮ้ยต้นไม้ลอยได้อันนี้ต้นไม้ลอยได้ เราทำมาทางต้นไม้ลอยได้แล้วจากนั้นก็ข้างๆต้นไม้ลอยได้เลยโอเคได้ ตรงนั้นใช่ไหมเออน่าจะทางนั้นแหละ คือไม่ว่าเราจะไปไม่ได้เราก็ต้องไปร้านอาหาร เปิบ เปิบอ่ะขึ้นบล็อกทีละบล็อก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  อ่องอ่องบล็อกบล็อกอ่องอ่องบล็อกบล็อกมา มาหน่อยมาเล่นกับฉันมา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  มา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  มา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 
เป็นอะไร
ฉันกลับบ้านนะมาหน่อย ขี่ม้ากลับบ้านว้าวว้าวว้าวโอ้โหมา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 วิ่งฮู้ฮู้อะไร
ขาพี่หมีอยู่ไหนอ่ะ ขา
ฮะ
พี่หมีอยู่ไหนอ่ะ
พี่หมีกำลังจะโดนซัก โอ้โหมาไปไปไปเดี๋ยวทุกคนมาขี่ได้
เหรอมันอยู่ไหนอ่ะ
ขี่ได้ เฮ้ย
ซื้อเฮลิคอปเตอร์จะไม่ดังสักคัน
เรือดำน้ำเรือดำน้ำมันช่วยได้ไหมตอนนี้
เฮลิคอปเตอร์มันจะเครื่องบิน คนขับนี่ก็ขับไปเสียวไป จะตกเมื่อไหร่
เฮลิคอปเตอร์มันจะ เดี๋ยวน้ำนี่ก็มือสองเหมือนกันเขากดระวังแล้ว
โอเคนะ เราจะพาน้องกลับบ้านนี่แม่อุตส่าห์สร้างกรงไว้เพื่อสัตว์
เขาเลิกใช้แล้ว
ลูกต้องไปอยู่ในนั้น <laughs> เลิกกระโดดลูกกระโดดลูกไม่ ลูกต้องอยู่ลูกนะลูกต้องอยู่นะลูกนี่
อะไรอ่ะ
เปลี่ยน
ลูกต้องอยู่ในนี้นะ น่าน้อยโอ้โหน่ารักอ่ะ นี่เดี๋ยวแม่จะจับสัตว์ทุกตัวมาอยู่ในนี้
ตีกันไม่มีคนเจ็บนะ
ปิ๊งปิ๊ง ได้โปรดเอาฉันออกไปจากกรงใหม่จะไม่เอา
ไปตีกันเหมือนคนจะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงกรงนี้พังกรงพังนี่เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไหนเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราต้องสร้างให้มันสูงกว่านี้แล้ว ทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดื้อจริงๆเนี่ยโอ้โห นั้นไปรอกับฉันเลยไปเฮ้ยดื้อดีนักจะออกจากกรง เอ๋ไปมันออกกับฉันเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเอาเขาไม่ได้เหรอ อย่ามาเคลียร์ดิ บุ้ยหนูเข้าไม่ได้อ่ะนี่มันแบบแคบสำหรับหนูเกินไป
ฮะ
แม่จะเก็บ
แก
ฮะ
เดี๋ยว
ใช่ไหมมันเสร็จแล้ว
ดูแลม้าให้เขาหน่อยดิ ดูแลม้าให้เขาด้วยนะ นี่ม้ามันอยู่ที่นี่เราสามารถขี่ม้าตามธรรมชาติได้ นอนกันนะ
นี่การบ้านเยอะเหรอ
เปล่าค่ะ มีสอบ
เฮ้ยนอนทำไมนอนเถอะ
ไม่สอบ
เอ๊ะอีเล็กเอ๊ะเอ๊ะอีเล็กเอ๊ะ
ไม่สอบใหม่วันนี้ไง
ไปทบทวน
โอ้โหเสียงไก่ดูเหมือนจะเสียงแหบ
เฮ้ยไปคุยไกลก็อ่านหนังสือ
จำไม่ได้
สบายเจ้าหมาก็เป็น
ไปดูรบกวนเขา
เอาไปกินไปนั่นไม่ใช่หญ้านะมันบล็อก
ไปยืนเคียงข้างเขา
ไปกินบล็อกทำไมล่ะเนี่ยเห็นไหม
เสียงดัง
ไปตักกันมาเลย
มา
หลักฐานขั้นประถมภูมิ
ไปเล่นกันเถอะ ไปเล่นกันเถอะอู้หู สนุกใช่ไหมล่ะเนี่ยพาไปเล่นน้ำ
ข้อมูลจากเอกสารชั้นต้น
ฉันจะพาแกไปเล่นน้ำเล่นน้ำวู้ฮู้สนุกไหมเห็นไหมเล่นน้ำมันสนุกมากเลยวู้ฮู้
สารเล่าเรื่องราว
เห็นไหมสนุกมากเลยเอาขึ้นไม่ได้หรอ เห็นไหมสนุกมากเลยวู้ฮู้ฉันพาแกไปกินหญ้าเลย วู้ฮู้ นายไก่ไปกินไก่เลย สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ้าวเฮ้ย ขามาหาย ขามาจมในบ่อขามา เอ๊ะไม่ขามาหายด้วยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ช่วยฉันด้วยเดี๋ยวฉันจะเอาแกไปกินต้มไก่ดิ อย่าฆ่าสัตว์สิเอาสัตว์เอาไก่ ไป สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ด้วยนะจะได้ทำคลิปแบบนี้อีกไปไปไปวู้ฮู้
กินไหมเนี่ยไม่กินแม่จะเก็บ
อ๋อ บ๊ายบาย
ไม่กินค่ะ